โอ้โหนี่คือ บัวดินของน้าเล็กฮะ ก็มีทั้งบัวดินสีเหลืองแล้วก็บัวดินสีชมพู ส่วนตัวนี้ ฝอยๆเยอะๆนี่ก็คือ เป็นบัวดิน สีเหลืองที่เราเอาเมล็ดมาเพาะไว้นะยังเล็กๆอยู่เลยเนี่ยเห็นไหมฮะหัวยังเล็กๆก็ได้ฤกษ์แล้วฮะ วันนี้วันดีก็จะปลูกลง ดินตรงนี้นะที่น้าเล็กขุดไว้นะเตรียมไว้
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับตื่นเช้ามาก็ หาอะไรทำสักหน่อยนะ เป็นการ กระตุ้นให้สมองเนี่ย มีอะไรคิดมีอะไรทำนะ ก็ทำให้สมองเรานี่พัฒนาไปเรื่อยๆไม่หยุดการพัฒนา สำหรับวันนี้น้าเล็กก็จะมาปลูกต้นบัวดินนะ ก็ เป็นไม้ที่มีหัวอยู่ใต้ดินเหมือนหัวหอมนะ เป็นไม้ที่ปลูกง่ายเลี้ยงง่ายดูแลง่าย นะแล้วก็ดอกสวยงาม ก็มีทั้งดอกสีเหลืองและก็สีชมพู เดี๋ยวก็ แต่สีเหลืองมีเยอะหน่อยเพราะว่าเรา มีเมล็ดเพาะไว้นะ ส่วนสีชมพูมีหน่อยหนึ่งก็ใส่แซมๆกันไป ก็คอยดูกันแล้วกันว่ามันจะสวยงามขนาดไหนตอนที่เราปลูกเสร็จแล้วหรือว่าไอ้ตอนที่เรา ปลูกแล้วมันออกดอก นะคือตอนนี้ยัง เป็นหัวเหมือนหัวหอมดูเนี่ยแบบนี้ ไปเดี๋ยวปลูกกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นที่เราจะปลูกเราต้อง ตัดแต่งรากก่อน เนี่ย ตัดแต่งรากตัดแต่งใบทิ้งซะให้เหลือหัวโล้นๆแบบนี้ ทำง่ายๆฮะนะ คือเราต้องการให้เขา งอกใบใหม่เลย ถึงจะได้สวยฮะถ้าเกิดว่าเราใช้ใบเดิมมันก็จะ ไม่งอกใหม่แล้วมันก็จะเหี่ยว นี่แหละพืชตระกูลหอมปลูกไม่ยาก ก็อย่างนี้แหละ
นี่ครับก็ จัดการตัดใบตัดรากแล้วก็ได้ประมาณนี้มีทั้งหัวใหญ่หัวเล็ก หัวใหญ่ก็เป็นรุ่นก่อนนะส่วนหัวเล็กๆเนี้ย ก็เป็นรุ่นใหม่ที่อาจจะเพาะได้ไม่กี่เดือน เนี่ยเพาะจากเมล็ดเองก็ถือว่า ประสบความสำเร็จต่อไปเราก็ ลุ้นในการที่เราเอาลงปลูกแล้วมันจะ ออกดอกหรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปลูกอะไรคะเนี่ย
ปลูกบัวดิน
อ๋อ
บัวดินที่เราเพาะมาเองจากเมล็ด
ที่ปั๊มลมมันเสียแล้วใช่ไหมคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เลย
เมื่อวานอ่ะลองมาปั๊มดูมันหลวมไปแล้วอ่ะ พอดีเมื่อวานวันที่2เดือน2ก็เลยสั่งในลาซาด้า <laughs> เพราะว่ามันอันนี้มันใช้
ปลูกเสร็จแล้วก็ต้อง รดน้ำเลยฮะนี่ เอาให้ชุ่มๆเลย พวกบัวดินนี่ถือว่าเป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะ แล้วก็ ทนทานด้วย สามารถอยู่คู่กับพวก หญ้าแห้วหมูได้สบายๆนะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกังวลว่าเขาจะอยู่ยังไง ขอให้ลงดินแล้วก็มี ที่หาอาหารมีน้ำให้เขาแค่นั้นพอแล้ว เรียบร้อยครับผม เช้านี้ก็มาปลูกบัวดินกันครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ